Loo, loo, skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo.
สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะ มานำเสนอหนังสือเล่มเล็กเรื่องถนนล้านวิญญาณครับ จัดทำโดย สวัสดีค่ะผมชื่อเด็กชายคุณพัฒน์คุณอนนท์
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายเคารพไทยใบยา
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงทิตาพรขันธนัทค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงปัญญาเตนะค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงพิชยาดาจิมุค่ะ สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงนภัสสาแก้วแดงค่ะ สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงกุณดาใจจงค่ะ สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงทิติยายนะเครื่องค่ะ ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียน Daroonpattana Lamphun ค่ะ วัตถุประสงค์หนังสือเล่มเล็กเรื่องถนนล้านวิญญาณจัดทำขึ้นเพื่อส่งเสริมให้ผู้อ่านรู้จักไม่ประมาทและมีสติสมาธิอยู่เสมอ กาลครั้งหนึ่งมีถนนเส้นหนึ่งได้ขึ้นชื่อว่าถนนล้านวิญญาณเพราะถนนนี้เล่าลือกันว่ามีคนตายนับล้านศพ
หลังจากนั้นก็มีคนเสียชีวิตมากขึ้นเรื่อยๆ ในวันหนึ่งได้มีเด็กผู้หญิงชื่อเอมี่ได้ถูกรถชนเสียชีวิต
และหลังจากนั้นก็มีคนขับรถคว่ำหน้าตึกของถนนล้านวิญญาณและถนนนี้ก็ได้ปิดห้ามใช้งาน
และมีคนกลุ่มหนึ่งที่อยากรู้อยากเห็นและได้ไปสืบประวัติว่าทำไมถึงโดนปิดใช้งานและได้ลักลอบเข้าไปในถนนแห่งนั้น
มีเด็กผู้ชายคนหนึ่งได้เสียชีวิตต่อหน้าคนกลุ่มนั้นวิญญาณผีเด็กผู้ตายได้บีบคอเคจนเสียชีวิต หลังจากนั้นผู้คนก็ได้หนีกันไปคนละทิศคนละทาง และเคก็ได้หกล้มและหน้าทิ่มลงตะปู และเคก็ได้เสียชีวิตลง
และวิญญาณก็ได้ไล่ฆ่าคนกลุ่มนั้นจนคนกลุ่มนั้นได้เหลือเพียงแค่สองคน และชายสองคนนั้นก็ได้เสียชีวิตลงเพราะทนรับมือไม่ได้กับวิญญาณที่มากมายเกินไป
ถนนนี้ก็ได้ออกข่าวจนต้องให้หมอผีมาปราบ หมอผีได้เดินทางไปที่ถนนล้านวิญญาณแห่งนั้น และหมอผีก็ปราบผีจนไม่เหลือ ถนนก็กลับมาเปิดใช้งานได้เหมือนเดิม และไม่มีผีอีกต่อไป วันนี้กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอหนังสือเล่มเล็กเรื่องถนนล้านวิญญาณไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณค่ะ